ขนมโปงโบราณนะครับคุณผู้ชมเคยกินกันบ้างไหมครับ อันนี้คือส่วนของไส้
ไส้ค่ะ
น่าสนใจมาก
เด็กๆสมัยนี้ไม่เคยกินเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีผสมแป้งง่ายๆนะครับ
ค่ะ
จับห่ออย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะคลุกแบบนี้เลยค่ะ นี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับ
ทุกวันศุกร์นะคะ ตอนเที่ยงค่ะ
โอ้ตอนเที่ยงเลยเหรอครับ
เออตอนโอ้ตอนห้าโมงเย็นค่ะ
ทักผิดทักถูกครับขออภัยด้วยครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้
คนแก่
ถามจริงเหอะช่องแม่จริงเนี่ย
จริงสิคะ ถ้าใครพูดไม่ถ้าช่องไหนพูดไม่ผิดแสดงว่าไม่ใช่ช่องยายนะคะ ถ้าเป็นช่องยายจริงๆ ยายก็จะเป็นคนพูดผิดพูดถูกและอันนั้นของแท้ของคุณยายนะคะ ท่านผู้ชม
อันนี้ของแท้ครับคุณผู้ชม
ของแท้ค่ะ
เจอกันทุกวันศุกร์ห้าโมงเย็นนะครับแป๊บๆก็วันศุกร์แล้วครับคุณผู้ชมนี่วันนี้ของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีงาขาวงาดำด้วยนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรกินครับแม่ขนม
วันนี้ วันนี้คุณยายจะทำขนมข้าวโป่งโบราณนะคะ
ข้าว
ข้าวโป่งโบราณ
ข้าวโปงเหรอ
เออ ข้าวโป่งโบราณนะคะ
โอ้
วันนี้ ท่านผู้ชมเคยกินกันไหมคะ
โอ้ ผมไม่เคยนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้น่าสนใจครับ
วัตถุดิบเราจะมีงาขาวงาดำนะคะ
อืม
นี่ค่ะ อันนี้งางาดำนะคะคั่วแล้วนะคะ แล้วก็ตำแล้วนะคะห้าสิบกรัม อันนี้ก็งาขาวคั่วแล้วตำแล้วเหมือนกันนะคะห้าสิบกรัม อันนี้เหมือนกันเท่ากันนะคะ อันนี้ห้าสิบกรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีแป้งข้าวเหนียว
อืม
แป้งแป้งข้าวเหนียวร้อยห้าสิบกรัมนะคะ น้ำเปล่า ร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันนะคะ อันนี้
ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะเออร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ อ่า คุณยายหนึ่งนะ ถ้าช่องไหนไม่พูดไม่ผิดไม่ใช่ของคุณยาย ถั่วลิสงป่นสองร้อยกรัมนะคะ
ครับ
งาดำคั่วนะคะ ป่น ฮะยี่สิบกรัม งาขาว คั่วแล้วป่น ยี่สิบกรัมเท่ากันนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อย
อืม
น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัมค่ะ
อืมเท่านี้เลย
น้ำตาลมะพร้าวเท่านี้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไส้กันก่อนนะคะ
อ๋อมันเป็นขนมแบบมีไส้
ค่ะ มีไส้นะคะ
อืม
มีไส้แล้วก็มีคุกอีกนะคะอ๋อหลายขั้นตอนค่ะมา
โอ้โห
ท่านผู้ชมเคยกินกันไหมคะ
น่าสนน่าสน
คุณ คุณยายเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ
แต่ผมบอกเลยว่าขนมโบราณอะไรเงี้ยผมก็ชอบนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ มาค่ะ นี่งาขาวนะคะ
อืม
ยี่สิบกรัม
นี่
งาดำ
คั่วแล้วนะครับ
คั่วแล้วก็บดแล้วนะคะ ถั่วลิสงป่นนะคะ
ถั่วลิสงครับ
ค่ะร้อยกรัม นี่นะคะ น้ำตาลนะคะ ตาลมะพร้าว
ร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมนะคะ
อันนี้คือส่วนของไส้
ไส้ค่ะ ไส้นะคะ
อืม
เกลือ เกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ นี่นะคะ
นิดหน่อย
ค่ะสอง
สองช้อน
ค่ะค่ะสองช้อนเราก็จะเคล้าไปอย่างนี้เลยนะคะ เคล้าให้เข้ากันจนฝ่าน้ำน้ำตาลจะละลายจับก้อนนะคะ นี่ค่ะ
อืมบีบี้
ค่ะ มีน้ำตาลให้เขาแตกก่อนนะคะ
ขนมโบราณนะครับคุณผู้ชมน่าสนใจมาก แต่โบราณเขามีอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
อ่านี่
สมัยก่อนก็งาเนี่ยเนาะ
จะใช้งาอย่างเดียวงากับน้ำงากับถั่วค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนมากบ้านยายก็จะปลูกถั่วปลูกงาเหมือนกันนะคะ
น้ำ น้ำตาลก็อ้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะน้ำตาลอ้อยนะคะ เอามาตำเลยค่ะ น้ำตาลอ้อยอ่ะสมัยคุณยายเด็กๆ เดี๋ยวนี้หากินยากค่ะ ขนมแบบเนี้ย เด็กๆแทบเดี๋ยวเด็กๆสมัยนี้ไม่เคยกินเลยค่ะ
อืม
แทบจะไม่เห็นด้วยนะคะ ขนมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะไส้ยายก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเหนียวๆเกาะกันอย่างนี้นะคะ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นไว้เลย
อ๋อปั้นปั้นไส้นะครับ
ค่ะ ปั้นไส้ไว้นะคะ ถ้ามันใหญ่ไปเราก็เอาออกหน่อย เพราะว่า คุณยายไม่ได้เอาไปชั่งไปเลยนะคะ เราก็กะเอานะคะ ขนมโบราณโบราณไม่มีการชั่งทั้งนั้นกะเอาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาให้เขาเป็นทรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป
ทรงแบบวงรีวงรีหน่อยครับ
ค่ะนี่นะคะ อันเล็กอันใหญ่แล้ว
ก้อนยาวๆหน่อย
ค่ะ นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราปั้นแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ
ดูแม่ปั้นครับ
ใครชอบเล็กชอบใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
แต่สมัยก่อนจริงๆนะกับน้ำตาลบ้านแม่ก็คงปลูกอ้อยเยอะ
ใช่ใช่แถวนู้นจะมีแต่อ้อยแถวสุพรรณนะคะ ใช้น้ำตาลอ้อยเยอะมาก ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ถูกมากปี๊บหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทนะคะ สมัยคุณยายเด็กๆอ่ะ
อ๋อร้อยเจ็ดสิบบาทแม่จำราคาได้เหรอ
อ่ะไม่ถึงร้อยด้วย ปี๊บหนึ่งอ่ะ เวลาแม่คุณไปซื้อทีนะแม่ของยายไปซื้อทิ้งซื้อทียกปี๊บยกปี๊บเลยนะคะ
อืม
เอาไว้มาทำขนมให้ลูกๆกินสมัย สมัยก่อนไม่
ลูกหลานท่านเยอะครับเมื่อก่อน
ใช่ใช่เพราะว่า ไม่ค่อยทำขนมบางทีก็ฟักน้ำตาลปี๊บมาก้อนหนึ่งก็กินกับข้าวได้นะคะ อ่าสมัยก่อนนี้นะคะ
อ๋อ
คุณยายประจำก้อนหนึ่งฟักมาก้อนหนึ่งขโมยน้ำตาลคุณยายมาก้อนหนึ่ง แล้วก็มากินกับข้าวนะคะ อร่อย สมัยเด็กๆกินอะไรก็อร่อยนะคะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม อืมได้หลายอันอยู่นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ส่วนของแป้งแล้วนะคะ แป้งใส่ลงไปเลยค่ะ
แป้งข้าวเหนียวครับ
เดี๋ยวเราจะมาเค้าใส่น้ำเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะกับน้ำฮะร้อยห้าสิบใส่ไป น้ำท่านผู้ชมกะเอาก็ได้นะคะเพราะว่าเอาให้แป้งพอนิ่มๆนะคะพอว่า เราปั้นได้ค่ะ
อืม
เราค่อยๆใส่นะคะ ถ้าไม่พอก็เพิ่มได้นะคะน้ำ เราจะเอาแป้งให้นิ่มเลย
แต่แป้งข้าวเหนียวนี่มันเขาแบบนวลมือมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาจะนิ่ม
อันนี้ก็เป็นวิธีผสมแป้งง่ายๆนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องกะเป๊ะๆก็ได้นะครับดูตามลักษณะแป้ง
เราดู ค่ะดูตามแป้งถ้าเราเรานิ่มแค่ไหนก็ เราก็ใช้ได้เลยนะคะพอเราปั้นได้ นวดเข้าไปก่อนนะคะ
ตอนนี้ยังใส่ไม่หมดนะครับ
ค่ะ
ยังเหลือไว้อีกนิดหนึ่ง
ได้แล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะเราก็ใช้น้ำไม่หมดนะคะเหลือนิดนึง
อันเนี้ยก็คือเราดูตามลักษณะแป้งไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเราดูตามลักษณะแป้งเราเราเอาแป้งแค่ไหนนะคะ
แต่ดูแป้งข้าวเหนียวนี่หนุบหนับมือดีจริงๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเดี๋ยวเราคุณยายมาดูไส้ก่อนนะคะว่าไส้ได้กี่ลูกนะคะ สิบเอ้ยห้าสิบสิบสี่ลูกนะคะเดี๋ยวคุณยายจะลองมาดูแป้งสิคะว่าแป้งจะได้ไหมนะคะสิบสี่ลูก เดี๋ยวคุณยายลองปั้นแป้งก่อนนะคะ
อ๋อเราเอาไส้เขาใส่ด้านในเลย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอ้นึกถึงบัวลอยไหม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะต้องมาห่อแป้งนะคะห่อไส้ก่อนนะคะนี่ค่ะ
อ๋อจับห่ออย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
ก็จะเป็นแป้งแบบแป้งบางๆอะไรอย่างนี้
แล้ว ใช่ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต้มนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ ทำลักษณะนี้ครับ
ค่ะลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะ
อืมน่ากินมาก
มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเปิดเปิดเตารอน้ำอุ่นไว้ก่อนนะคะมาค่ะ
ครับ เราต้องใช้น้ำเดือดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ใช่
อืมเปิดแก๊สไปก่อนเลยครับ
เดี๋ยวคุณยายจะหรี่ไฟไว้ก่อนนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไส้เหลือเดี๋ยวผมกินเองแม่
<laughs> ลูกบอกจะกินเองแล้วนะคะไส้
<laughs> อ๋อกะไว้ตั้งแต่ทีแรกเลย
อืมนี่นะคะหกลูกแล้ว
ไส้เหมาะมากเลยครับคุณผู้ชม น่าจับเข้าปากตอนนี้มาก <laughs> อืม แล้วก็เหมาะที่วิธีทำด้วยนะครับ ถ้าเป็นลูกเล็กๆนึกถึงบัวลอยน้ำเต้าหู้มากเลยครับ
<laughs> นี่แหละค่ะ ถ้าถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ก็ต้องเอากลมๆค่ะ <laughs> อันนี้เราเอาลีๆนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวปั้นให้เสร็จก่อนนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้มีแม่กุ้งมาช่วยด้วยนะครับ นี่ แม่กุ้งภรรยาผมนะครับ วันนี้สวยจังเลย
ให้ยาวๆหน่อยนะคะ
อ๋อ
นี่ดูแม่ลูกสอนกันนะครับ
นี่ ใครสวยกว่าใครคะ ท่านผู้ชม
อืม
ลูกสาวสวยเหมือนแม่ไหมคะ
นี่
แม่สวยกว่าลูกสาวค่ะ
วันนี้พัตเตอร์ยังไม่ตื่นเลยนะครับ
ยังค่ะยังนอนแผ่หลาอยู่บนที่นอนอยู่เลย
ดูฝีมือช่างทำเล็บนะครับ
มาทำขนมนะคะ
อืม
หนูห่อยาวไป แป้งตรงหัวมันเยอะ
แม่กุ้งก็จะมีร้านทำเล็บเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ นี่แหละครับ ฝีมือการทำอาหาร
เพ้นการ์ตูนบนเล็บเล็กๆยังง่ายกว่าทำนี้
ส่วน ส่วนของคุณยายก็จะมีครัวส่วนตัวของคุณยายนะคะ นี่แหละค่ะ
พื้นที่อาณาจักรของคุณยายคือครัว
ช่วยกันทำนะครับ
เนี่ย
ใครใช้ครัวกรุณาเก็บให้ดีนะคะ
ค่ะ
อาณาจักรคุณยาย ถ้าไม่งั้นจะโดนด่า
ถ้า ถ้าคุณยายไม่อยู่คุณยายจะเปิดกล้องดูเลยค่ะ ว่าใครใช้ครัวของคุณยายเป็นแบบไหนนะคะ กลับมาโดนแน่
เนาะ
นี่
อืม
เรียบร้อยครับ ของแม่กุ้ง อืม ไปเพ้นเล็บดีกว่าเนาะ
เออ ไป
ง่ายกว่าใช่ไหม
เพ้นการ์ตูนใส่บนเล็บคนดีกว่า
สวยแล้วค่ะมาค่ะ
เรียบร้อย อื้อหือ
เดี๋ยวคุณยายจะเอามาต้มนะคะ
ใช้ต้มนะครับขนมนี้
ค่ะ มาค่ะ คุณยายจะลงเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายตั้งน้ำแล้ว แต่ตอนนี้น้ำอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ ถ้าเดือดมากเดี๋ยวไส้มันจะแตก
อ๋อ ลงได้เลยครับ
นี่ค่ะ
ขนมโปงโบราณนะครับคุณผู้ชมเคยกินกันบ้างไหมครับ อื้อหือ ผมก็เคยเพิ่งเคยได้ยินนี่นะครับ
เด็กรุ่นนี้ไม่เคยเห็นหรอกค่ะไม่เคยได้กินหรอกค่ะ
เหมือนกล้วยเลย
นี่ค่ะ
อย่างภาคผมก็ยังมีขนมเหนียบขนม อะไรอะ
อาจารย์
ขนมปาดอะไรเงี้ยแม่
ค่ะ
อืมต้องไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ค่ะต้องไปให้ คุณยายก็จะเพิ่มไฟอีกนิดนึงแต่ไม่ต้องให้เขาแรงมากนะคะเดี๋ยวเวลาเขาเดือดแรงๆแล้วเขาจะ มันจะแตกนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็เดือดๆมาแล้วนะครับ
นี่นะคะ
เหมือนเขาจะลอยๆมาเนาะ
เขา เขาเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะยายจะเบาแก๊สเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามัน
สุกแล้วสุกอ๋อเพราะแป้งเขาแป้งเขาลอยขึ้นมาเขาก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะนี่ไงเห็นไหม
สุกตอนไหน อ๋อ เสร็จเลย
เสร็จเลยค่ะ
ง่ายๆครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่ค่ะ
โอ้ จะได้ทรงอย่างนี้เลยนะครับ
นี่นะคะ
อันนี้มีเล็ดลอด ออกมาด้วยนะครับ
ค่ะอืม เราทำกินเองไม่เป็นไรนะคะ
อืม
มันมี มันมีอยู่ลูกหนึ่งค่ะ
ขนมโปงโบราณครับ
ไส้มันแยก ค่ะ
อื้อหือ
นะคะ
หอมมากเลยครับคุณผู้ชมนี่ เหมือนกล้วยเลยอ่ะ
ค่ะยายปิดแก๊สแล้วนะคะนั้นเสร็จแล้วค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวก็เสิร์ฟพร้อมกับงาขาวงาดำต้องคลุกเนาะ
ค่ะ นี่นะคะนะคะนี่ นี่งาขาวนะคะคั่วแล้วนะคะ บดแล้วนะคะ อันนี้อย่างละห้าสิบกรัมนะคะเท่ากันนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
คลุกด้วยกันไปเลย
เราคลุกไว้เลยนะคะ
อื้อหือ
ขนมคุณยาย นี่ค่ะ คลุกไปเลยนะคะ
อืม
คลุกแบบนี้เลยค่ะนี่
โอ้โหจะได้แบบนี้เลยนะครับ
นี่นะคะ
ชื่อเรียกก็โบราณแล้วนะครับคุณผู้ชมขนมโปงโบราณ
ท่านผู้ชมเคยกินไหมคะนี่ค่ะ
<laughs> อืม อื้อหือ
ถ้าเป็นสมัยคุณยายก็จะเป็น ขนมแดกงาค่ะเขาเอาข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวมาต้มเลยนะคะแล้วก็มาตำแล้วก็คลุกแบบนี้เลยนะคะ อืม
เขาเรียกอย่างนั้นเลยเหรอแม่
ค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดกงาเลยนะคะนี่ค่ะ
อื้อหือ โอ้เรียกกันแดกดันมากเลยนะครับ
ค่ะเพราะว่า จะไม่มีมามีทรงมีไส้แล้วค่ะ
อ๋อเขาจะเลยคลุกงาน้ำตาลอะไรอย่างงี้กินกันเลย
ใช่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 กินเลยค่ะนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวก็เอามาตำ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 แล้วก็เอามาคลุกอย่างนี้เลยนะคะใส่ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
อืม นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห แล้วดูตอนนี้นี่เนื้อเนื้อนี่โอ้โห เหมือนแข็งข้างในด้วยนะครับ
ค่ะเขามีไส้ข้างในไงคะ
อืมน่าชิมน่าชิม
นี่ค่ะ
หอมมากเลยครับคุณผู้ชม ครบทุกอันเลยนะครับ เป็นอันเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ
ขนมโปง
ขนมโป่ง
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ขนมข้าวโปงโบราณสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
เคยกินกันบ้างไหมครับแนวนี้
เคยกินกันบ้างไหมคะนี่ค่ะเดี๋ยวพอเรายายจะตัดให้ดูข้างในนะคะ นี่ค่ะข้างในมันก็จะมีไส้อย่างนี้นะคะ
อ๋อ น้ำตาลถั่วนะครับ
ค่ะ
งาอีกทีนะครับ
นี่นะคะ
อืม ไม่ได้กินหลายปีแล้วแม่เนี่ย ผมว่านะ
อืม
ชิมคำใหญ่ซะด้วย
อืมอืม อืม
เป็นไงแม่
อร่อยมาก ข้างในเขาจะมีความหอม ของ ของถั่วนะคะแล้วก็มี ความมันของของถั่วแล้วก็หอมหอมงาขาวงาดำแล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ
อืม
เค็มปลายลิ้นนิดๆเพราะว่าเราใส่เกลือนิดนึง
อ๋อ
ใช่
แต่ขนมโบราณอย่างเงี้ยเขาจะทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะทำง่ายๆแต่บางทีบางบางอย่างบางทีมันก็จุกจิกหลายอย่าง
อืม
หาได้ตาม
วัตถุดิบเขาก็งาอะไรอย่างเงี้ยเอา
ใช่หาได้ตาม บ้านนอกถ้าเป็นบ้านนอกสมัยก่อนนะ ปลูกถั่วลิสงปลูกงา แต่งาขาวจะไม่ค่อยมี
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นงาดำอย่างเดียวนะคะ
อืม
หาง่ายๆ
นี่คุณผู้ชม
ของหาง่ายนะคะ
สีสันนะครับโอ้โห งาขาวงาดำคลุกกันอยู่ในนี้นะครับมาชิมกันเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขนมแบบนี้นะครับไม่เคยกินจริงๆเลยนะครับ
ลูกไม่เคยกินหรอกค่ะ
ไม่เคยจริง ต้องลองชิม
ไม่เคยเห็นไม่เคยกินนะคะ คุณยายก็กินโอ้โหนะกินมานานแล้วนะคะ
นี่
สมัยก่อน สมัยนี้ไม่เคยกินมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
อื้อหือ
นานมาก
งาทั้งข้างนอกข้างในเลยเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็จะหอมข้างในก็จะออกหวานหวาน
อืม สมแล้วที่เป็นขนมโบราณนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม จะออกแล้วเนี่ย
อันนี้ถ้าเกิดเหลือนะคะคือมันก็จะไม่แข็งนะ
เนาะ
อืมแป้งจะไม่แข็งเขาจะนิ่มอยู่นี้นะคะ
อืม อร่อยดีครับคุณผู้ชมมีความหวานข้างในนะครับ
ค่ะ หวานน้อยๆไม่หวานเยอะนะเพราะว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าว
อืม อันนี้เป็นสูตรหวานน้อยด้วยมั้ง
ค่ะ
อืม แล้วก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทำกินเองไม่มีงาขาวก็ไม่เป็นไรนะคะใช้งาดำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อืม
เราทำกินเองนะคะ อร่อยเหมือนกัน
อืม
ข้างในเขาจะออกหวานหวานมันๆ
ขนมอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเล่าเรื่องราวภายหลังได้เยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่ค่ะถ้าเป็นขนมแบบโบราณอย่างเงี้ย จะ นึกถึงความหลังตอนคุณยายเด็กๆรุ่นๆอะไรเงี้ยละ
อืม
ค่ะจะได้กิน
แต่สมัยก่อนนี่งาดำนี่เยอะเลยใช่ไหม
ค่ะที่บ้านปลูกแต่งาดำทั้งนั้นแถวบ้านนอกอ่ะ
อืม
บ้านแม่ปลูกเป็นไร่ๆเลย งาดำอ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากลองชิมนะครับ <coughs> ลองไปทำกันดู
ค่ะ
สูตรนี้ ง่ายๆไม่ยากด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
อืม ได้กินขนมโบราณแท้นะครับ
ค่ะ
ผมก็ได้สัมผัสนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำกันอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วลูกรุ่นหลังนี่ไม่เคยได้กินหรอกค่ะ
ไม่ได้กินหรอก <laughs> นะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อร่อยดีนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ขนม ข้าวโป่ง โบราณของคุณยายนะคะแสนอร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยครับผม
ค่ะ
และถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
อร่อยอร่อย
หอมเนาะ
อืม